สิริว่าไงล่ะบอกให้โยมบอกให้มึงสั่งหมูกระทะ มึงดันไปสั่ง ที่จังหวัดอุบล ที่หนองขอนน้องเนยคนละจังหวัดเลย ว่าไงล่ะผิดยอมรับมาเลยมึงอะ
คะหลวงพี่วันนั้นหนูขอโทษด้วยค่ะนะหนูสั่งหมูกระทะที่หนองขอนหนองปรือหนูโซโทผิดไปติดที่จังหวัดอุบลหนองขอนเหมือนกันร้านน้องเนยขออภัยชาวบ้านไผ่ล้อมและชาวบ้านหนองปรือด้วยค่ะ
พระศาสดาตรัสพระพุทธพจน์นี้ที่วัดเชตวันวิหาร เพราะปรารภเรื่องพระจักขุบาลมีเรื่องโดยย่อว่า ในเมืองสาวัตถี มีพี่น้องสองคน เป็นบุตรคนมั่งคั่ง คนพี่ชื่อมหาบาลคนน้องชื่อจุนบาลวันหนึ่งมหาบาลผู้พี่ได้ติดตามคนทั้งหลายไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เกิดความเลื่อมใสในพระธรรมเทศนา วันนั้นพระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยอันงามของมหาบาลแล้ว ทรงหลั่งพระธรรมเทศนามุ่งมหาบาลเป็นสำคัญ ทรงเทศนาอนุปุพพิกถาห้าคือ หนึ่ง ทานกถา ว่าด้วยการให้ทานสอง ศีลกถา ว่าด้วยการรักษาศีลสาม สักคกถา ว่าด้วยความสุขในสวรรค์สี่ กามาทีนวกถา ว่าด้วยโทษ และความต่ำทรามของกามห้า เนกขัมมนิสังสกถา ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการหลีกออกจากกาม เมื่อจบเทศนา มหาบาลได้ความรู้ ความแจ่มแจ้งในธรรม เห็นว่าบุตรธิดา และทรัพย์สมบัติเป็นของไม่ยั่งยืน คลุกเคล้าไปด้วยทุกข์ และโทษ แม้สรีระของตนเองก็ติดตามไปไม่ได้ ต้องถอดทิ้งไว้ให้เป็นภาระแก่ผู้อื่น ไม่มีประโยชน์ในการอยู่ครองเรือน ควรบวชอย่างพระศาสดา เขาเข้าไปถวายบังคมพระพุทธองค์แล้วทูลขอบวช พระศาสดาตรัสถามว่ามีใครที่เขาจะต้องบอกลาบ้าง เขาทูลว่ามีน้องชายอยู่คนหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสให้ไปบอกลาน้องชายเสียก่อน จุนบานน้องชายมีเห็นด้วยในการบวชของพี่ชาย มีความเห็นว่ายังอยู่ในวัยอันควรบริโภคกาม อันเป็นรสอร่อยอย่างหนึ่งของโลก ถ้าจะบวชก็ค่อยบวชเมื่อแก่ แต่มหาบาลผู้พี่ กลับมีความเห็นว่าบวชเมื่อแก่ แล้วจะประพฤติพรหมจรรย์ให้ดี ได้อย่างไร มือเท้า และอินทรีย์ต่างๆไม่อำนวย กำลังวังชาถดถอย สมณกิจเป็นภาระหนักเหมาะแก่คนมีกำลังวังชาดี จะทำให้บริบูรณ์ได้ ดูพระบรมศาสดานั่นเถิด ทรงสละราชสมบัติออกผนวดตั้งแต่พระชนมอายุเพียงสองเก้าพรรษา อย่างหนุ่มนั่นเหมือนกันน้องชายจะห้ามเท่าไร มหาบาลก็หาฟังไม่ เมื่อบวชแล้วได้อยู่กับอาจารย์จนครบห้าพรรษา
คือพอปกครองตนเองได้แล้ว ปรารถนาจะออกไปอยู่ป่า เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมกิจของบรรพชิตให้สิ้น จึงเข้าเฝ้าพระศาสดาทูลถามถึง ความหมายของธุระในศาสนาสองประการ คือคันธธุระกับวิปัสสนาธุระ คันธธุระ คือการศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัยตามสมควรแก่ปัญญาของตน แล้วบอกกล่าวกันต่อต่อไป ส่วนวิปัสสนาธุระนั้นคือการพิจารณาสังขารโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาจนสามารถบรรลุอรหัตผลเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดพระศาสดาตรัสบอกกรรมฐานให้ตั้งแต่ต้นจนเพียงพอที่จะบรรลุอรหัตผลได้เสมือนมารดาให้เสบียงแก่บุตรเพียงพอแก่การข้ามทางกันดารพระมหาบาลทูลลาพระศาสดาแล้วเที่ยวหาเพื่อนภิกษุที่จะร่วมเดินทางไปด้วยกันเพื่อไปสู่เสนาสนะป่าได้เพื่อนร่วมเดินทางหกสิบรูปเดินทางไปห่างเชตวันวิหารหนึ่งสองศูนย์โยชน์ถึงปลายแดนหมู่บ้านใหญ่ตำบลหนึ่งตอนเช้าเข้าไปบิณฑบาตชาวบ้านได้เห็นอาการอันน่าเลื่อมใสของพระทั้งหลายจึงช่วยกันสร้างที่อยู่อาศัยให้เรียบร้อยพระก็เข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในหมู่บ้านทุกเช้าในหมู่บ้านนั้นมีหมอใจบุญคนหนึ่งได้ปวารณาตัวว่าหากมีพระรูปใดเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้บอกเขาจะรักษาให้โดยไม่คิดค่ายาค่ารักษาแต่ประการใดเมื่อวันเข้าพรรษามาถึงพระมหาบาลระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ไม่ทรงโปรดปรานผู้ประมาทเพราะความประมาทประตูแห่งอบายสี่คือ นรกเปรตอสุรกายและกำเนิดสัตว์ดิรัจฉานจึงตั้งใจจะอยู่ด้วยอิริยาบถสามคือยืนเดินและนั่งเว้นอิริยาบถนอนและพระมหาบาลก็ได้ทำตามนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปโรคตาก็เกิดขึ้นน้ำตาไหลออกจากตาทั้งสองของท่านอยู่ตลอดเวลาภิกษุทั้งหลายทราบเข้าก็ร้อนใจไปตามหมอซึ่งปวารณาไว้หมอได้รีบประกอบยาถวายท่านแต่ท่านไม่ยอมนอนหยอดคงนั่งหยอดยาอาการจึงไม่ดีขึ้นทั้งๆ ทที่ยาที่หมอประกอบให้นั้นเป็นยาดีมากที่เคยรักษาคนไข้มาหยอดเพียงครั้งเดียวก็หายหมอประหลาดใจมากจึงเข้าไปสืบให้รู้ดูที่อยู่ของท่านเห็นมีแต่ที่จงกรมและที่นั่งไม่มีที่นอนเพราะพระมหาบาลตั้งใจไว้ว่าจะไม่นอนเป็นเวลาสามเดือนในพรรษาจึงไม่ต้องการทำลายความตั้งใจแม้ตาทั้งสองจะแตกจะทำลายก็ยอมแต่จะไม่ยอมทำลายความตั้งใจท่านคงนั่งหยอดยาทางจมูกอยู่นั่นเองหมอรู้ว่าด้วยอาการอย่างนี้โรคของพระไม่อาจระงับได้เกรงเสียชื่อของตนจึงขอท่านอย่าได้พูดกับใครว่าเขาเป็นหมอรักษาท่านแล้วไม่ยอมรักษาต่อจนในที่สุดดวงตาของท่านก็แตกพร้อมกับการดับโดยสิ้นเชิงแห่งกิเลสทั้งปวงท่านเป็นพระอรหันต์สุขวิปัสสกผู้หนึ่งดวงตาเนื้อของท่านดับสนิทลงทันใดนั้นดวงตาคือปัญญาก็พลุ่งโพลงแจ่มจรัสขึ้นบริสุทธิ์ไร้มิลลิลิสทินเมื่อถึงเวลาออกบิณฑบาตเห็นจะเป็นเพราะตาท่านบอดลงทั้งสองข้างคนทั้งหลายจึงเรียกท่านว่าจักขุบาลแทนมหาบาลอันเป็นชื่อเดิมของท่านเมื่อท่านได้ทำกิจของท่านเสร็จแล้วหน้าที่ที่เหลืออยู่ก็คือโอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลายให้สำเร็จมรรคผลท่านได้ทำหน้าที่นั้นจนภิกษุทั้งหลายได้สำเร็จอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งสี่ในพรรษานั้นเองเมื่อออกพรรษาแล้วภิกษุทั้งหลายต้องการไปเฝ้าพระศาสดาณวัดเชตวันจึงเรียนให้พระจักขุบาลทราบท่านคิดว่า ถ้าท่านจักเดินทางร่วมไปด้วย จะเป็นความลำบากแก่ภิกษุทั้งหลาย หลายประการ ท่านจึงบอกอนุญาตให้ภิกษุเหล่านั้นเดินทางไปก่อน และขอฝากกราบพระบาทแห่งพระศาสดาด้วยเสียงกล้าว พร้อมด้วยฝากนมัสการพระมหาสาวกทั้งหลายอันหนึ่ง หากพบน้องชายก็จงเล่าความเป็นไปของท่านให้เขาทราบ เขาจักสั่งใครคนใดคนหนึ่ง มารับก็จักเดินทางไปสาวัตถีกับบุคคลผู้นั้น ภิกษุเหล่านั้นเตรียม เก็บบริหารอัน ควรเก็บแล้วไปลาชาวบ้าน ผู้มีอุปการะ ต่อตนแล้ว มุ่งหน้าสู่สาวัตถี ไปยังบ้านของจุลบาลน้องชายของพระเถระ และแจ้งข่าวให้ทราบ จุลบาลจึงให้หลานชายบวชเป็นสามเณร ฝึกกิริยา อยู่ประมาณหนึ่งห้าวัน แล้วบอกทางส่งไปรับพระเถระ สามเณรไปถึงหมู่บ้านนั้น มีชาวบ้าน ผู้ใจอารีคนหนึ่งนำไปหาพระเถระ สามเณรแจ้งเรื่องทั้งปวง ให้พระจักขุบาลทราบ พักอยู่ประมาณหนึ่งห้าวันจึงชวนพระเถระกลับสาวัตถี พระจักขุบาลส่งปลายไม้เท้า ให้เณรจูงเข้าไปสู่หมู่บ้านก่อน เพื่อลาชาวบ้าน ผู้มีอุปการะ ชาวบ้านทราบ ความประสงค์ของท่านแล้วอ้อนวอน ให้อยู่ แต่ไม่สำเร็จเพราะพระจักขุบาล เป็นคนใจแข็ง มีความตั้งใจจริง ท่านตั้งใจอย่างไร ท่านทำอย่างนั้นเสมอมา นับตั้งแต่ตั้งใจออกบวชออกอยู่ป่าตั้งใจไม่นอน สามเดือนจุลบาลน้องชาย ต้องส่งหลานชาย โดยให้บวชเป็นสามเณร เดินทางมารับท่านกลับไปเมืองสาวัตถี ระหว่างทางที่สามเณรหลานชายจูงพระเถระมาถึงแนวป่าไล่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขตเมืองสังกัตถะ เธอได้ยินเสียงหญิงหักฟืนคนหนึ่งร้องเพลง มีความกำหนัดพอใจในเสียง จึงปลีกตัวจากพระเถระ แล้วเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหญิงนั้น พระจักขุบาลจึงขับไล่สามเณรหลานชายให้ไปเสีย จากการจับปลายไม้เท้าของท่าน เพราะเห็นว่าสิ่งที่สามเณรหลานชายทำลงไปนั้น ชั่วเกินไป ท่านไม่ปรารถนาเดินตามหลังคนชั่ว แม้สามเณรจะเปลื้องจีวรออกนุ่งห่มผ้าขาวอย่างคฤหัสถ์แล้วอ้อนวอนให้เดินทางต่อไปกับตน แต่ท่านก็ไม่ยอม พร้อมกล่าวว่าคฤหัสถ์ชั่วก็ตาม บรรพชิต ชั่วก็ตาม ก็ชื่อว่าชั่วเหมือนกัน เธอนั้นดำรงตนอยู่ในเพศอันสูง ควรหลีกห่างจากความชั่ว ก็ยังเว้นความชั่วไม่ได้ ไม่สามารถประพฤติแม้แต่ศีลให้สมบูรณ์ เมื่อเป็นคฤหัสถ์เธอจะเป็นคนดีได้อย่างไร เธอมีรั้ว ยังทำลายรั้วออกไป เมื่อไปอยู่ในเขตอันไม่มีรั้ว เธอจะระเริงหลงสักเพียงใดอย่าเลย อย่าจับปลายไม้เท้าของฉันฉันไม่ต้องการเดินทางร่วมกับคนอย่างเธอ ต่อจากนี้ ตำนานเล่าว่า ท้าวสักกะ ซึ่งเป็นหัวหน้าเทพเจ้า ชั้นดาวดึงส์เกิดร้อนใจ เพราะเดชแห่งศีลของพระเถระจึงทรงเล็งแลลงมายังโลกมนุษย์ได้เห็นพระจักขุบาลเถระกำลังลำบากจึงเสด็จลงมาช่วยนำทางไปเมืองสาวัตถีโดยปลอมองค์เป็นคนเดินทางไกลมาพบพระเถระแล้วอาสาจะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางเพื่อให้เป็นเหตุแห่งบุญสักประการหนึ่งในหนึ่งศูนย์ประการนั่นคือไวยาวัจไมยบุญอันได้จากการช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบพระเถระรู้ได้ทันทีว่าบุคคลผู้นั้นเป็นสัตบุรุษจึงส่งปลายไม้เท้าให้ออกเดินทางมุ่งสู่สาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกศลและได้ถึงสาวัตถีในเย็นวันนั้นตำราว่าท้าวสักกระย่นแผ่นดินหักดีสั้นเข้าเมื่อพระเถระมาถึงสาวัตถีเร็วเกินกว่าที่ท่านคิดท่านจึงถามผู้นำทางว่าทำไมจึงถึงเร็วนักท่านผู้นั้นบอกว่าเขารู้ทางตรงพระเถระจึงรู้ว่าผู้นั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นเทพเจ้าคนดีมีศีลธรรมมีใจสะอาดเมื่อลำบากย่อมได้รับการช่วยเหลือจากเทวดาเป็นผู้อันเทวดาอุปถัมภ์ค้ำชูท้าวสักกับผู้นำทางนั่นเองได้พาพระจักขุบาลไปยังศาลาที่น้องชายของท่านสร้างไว้แล้วเข้าไปบอกจุลบาลว่าพระเถระพี่ชายมาแล้วจุลบาลมาหาพระเถระเห็นพี่ชายตาบอดทั้งสองข้างไม่อาจกลั้นความโศกได้พร้อมทำเด็กทาสสองคนให้เป็นไทยคือปลดปล่อยจากความเป็นทาสแล้วให้บวชเณรอยู่ปรนนิบัติพระเถระเย็นวันหนึ่งภิกษุหลายรูปมาจากต่างถิ่นมาสู่วัดเชตวันเพื่อเฝ้าพระศาสดาเที่ยวเดินชมสถานที่ต่างๆอยู่มาถึงที่ของพระจักขุบาลบังเอิญฝนตกจึงพากันกลับที่อยู่ของตนตั้งใจว่าตอนเช้าจะมาใหม่คืนนั้นฝนตกในปฐมยามหยุดในมัชฌิมยามพวกแมลงค่อมทองลงเล่นบนพื้นดินที่ฝนตกใหม่พอปัจฉิมยามพระจักขุบาลเถระก็ลงจงกรมท่านเหยียบเอาแมลงค่อมทองตายไปมากตอนเช้าพวกศิษย์ของท่านยังไม่ทันกวาดที่จงกรมพวกภิกษุอาอาคันตุกก็มาเยี่ยมเห็นแมลงค่อมทองตายเป็นอันมากจึงถามว่าเป็นที่จงกรมของใครเมื่อรู้ว่าเป็นที่จงกรมของพระจักขุบาลจึงติเตียนว่าดูเถิดจงดูกรรมของสมณะเมื่อตายังดีอยู่โง่นอนหลับเสียไม่ทำสมณะทำอันควรทำพอตาบอดแล้วจึงขยันจงกรมทำสัตว์ให้ตายเสียเป็นอันมากคิดว่าจะทำประโยชน์กลับทำสิ่งอันไร้ประโยชน์ภิกษุเหล่านั้นกลับไปเฝ้าพระศาสดาทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบพระศาสดาตรัสถามว่าเห็นพระจักขุบาลเหยียบสัตว์หรือไม่เห็นพระเจ้าข้าดูก่อนภิกษุเธอไม่เห็นจักขุบาลเหยียบสัตว์ชั้นใดจักขุบาลไม่เห็นสัตว์ทั้งหลายชั้นนั้นเหมือนกันธรรมดาพระอรหันต์ย่อมไม่เจตนาฆ่าสัตว์